สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้มีอะไรแซ่บๆมากินโชว์อีกแล้ว <laughs> ตำมะม่วงเบาทะเลเดือด คือหน้านี้มะม่วงเบาเพิ่งออกไม่พลาด ฉันไม่พลาดแน่ๆ เพราะว่ามันแซ่บมาก ตอนนี้ฉันแบบอดใจไม่ได้ อือหือ ทะเลจัดเต็มเลยนะคะ อืมไอ้สุดๆปลากรอบกับมะม่วงมันเลิศเนาะ ของคุณแม่มะม่วงเบานี่มันยั่วน้ำลายจริงๆเนาะแบบได้กลิ่นปุ๊บน้ำลายมันไหลอะ่ะ อืมกุ้งตัวโตๆเลยจ้าเด้งๆแนะนำช่วงเดือนเนี้ยหอยแครงอ้วนฉ่ำมาก กินหอยแครงต้องกินช่วงนี้นะอร่อยหอยแครงอร่อยแล้วน้ำตำคือนัวเวอร์น้ำลายไม่ไหลให้มันรู้ไปคลิปเนี้ยเธอมันเข้ากับหอยแครงมากเลยอ่ะไปลุกค่ะมันเลิศมันเลิศจริงๆคุณแม่ คือน้ำนัวๆมันเนี้ยคือซดน่ะ คือกูซดหมดเลย ฉ่ำๆอื้อหือสะออนหอยแครงหอยแครงอร่อย กินหมดนี้ได้นอนไหมเอ่ย คนได้หลับได้นอนปะอร่อยมาก กุ้งด้วยปึ๊บขอสดน้ำหน่อยเลิศใครที่แบบหิวโหยของเปรี้ยวมึงเจอจานนี้ตายได้เลยนะจ๊ะหนักแตกแล้วมากแต่ใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดนะชอบแบบกินตำแบบเปรี้ยวๆนัวๆหน่อยก็บอกได้นะจะได้แบบไม่ใส่พริกเยอะอันนี้คือทั้งพริกผงพริกสดพริกแห้งคือแบบใส่แบบเต็มอ่ะพริกเราไม่ยั้งเลยอืมเป็นกับแก้มเนาะเมนูจานนี้อุ้ยเผ็ดจังเลยเผ็ดอีกแล้วสักป่องไหมหอยแครงจ้าเลิศเนาะสะใจว่ะอืมอืมจบอืมโอเค เป็นอีกเมนูตามฤดูกาลนะคะ ที่ร้านเราจัดให้คุณลูกค้านะคะ ใครอยากชิมเมนูนี้มาชิมได้เลยร้านส้มตำหอนากานะคะ รับรองว่าเรามีเคล็ดลับการตำที่ทำให้มันอร่อยแซ่บไม่เหมือนใครแน่ๆ กับปลาร้าของเราที่นัวมากๆ ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ support ตลอดนะจ๊ะ มาเจอกันได้ที่ร้านนะจ๊ะ บ๊ายบาย